วันนี้พวกเราได้ไปทบทวนมาแล้วเนาะเรื่องของการวิเคราะห์คุณภาพน้ำโดยวิธีการไตรเตรนะครับ วิเคราะห์หาค่าอะไรครับ DO นะครับปริมาณออกซิเจนที่ละลายในน้ำนะครับ dissolved oxygen นะครับก็เป็นวิธีการไตรเตรทีนี้เดี๋ยววันนี้นะวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเชื่อว่าพวกเราเนี่ยรู้แล้วนะครับ ได้ทดลองปฏิบัติจริงแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้นะสิ่งแรกที่เราจะต้องมีคือเรื่องของอุปกรณ์ safety นะครับแว่นตาเพื่อป้องกันสารเคมีเนี่ยกระเด็นเข้าตานะครับเพราะตาเป็นเนื้อเยื่ออ่อนต้องป้องกันนะครับ แล้วก็เสื้อกาวนะครับเสื้อทำแลบเนาะทีนี้ในระหว่างที่ปฏิบัติงานเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงอยู่ตลอดก็คือในเรื่องของ first safety นะครับความปลอดภัยเนี่ยต้องเป็นอันดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวครูใส่แว่นก่อน วิธีการเก็บน้ำนะเราเก็บมาแล้ว การเก็บน้ำเนี่ยเก็บโดยใช้วิธีการอะไรครับ
การลัก
การลักน้ำ
น้ำด้าม
การ
ลักน้ำครับ
น้ำนะทีนี้ขั้นตอนในการวิเคราะห์คุณภาพน้ำสารเคมีตัวที่หนึ่งที่เราจะใส่ก็คืออะไร
แมงกานีส
แมงกานีสซัลเฟตใส่เท่าไหร่ครับ
1 ml
1 ml ตัวที่2ล่ะครับ
อัลคาไล
อัลคาไลน์ไอโอได
เอไซ
นะครับหรือ AIA ใส่เท่าไหร่
AIA 1 ml
1 ml หลังจากนั้นเนี่ยน้ำก็จะตกตะกอนใช่ไหมครับตกตะกอนถ้าตะกอนเป็นสีน้ำตาล แปลว่าในน้ำมีออกซิเจน ถ้าตะกอนเป็นสีขาว แปลว่าในน้ำเนี่ยไม่มีออกซิเจนนะครับ หลังจากที่ตกตะกอนน้ำตกตะกอนแล้วเราก็จะมาเติมอะไรครับกรดซัลฟูริกเข้มข้นนะครับปริมาณ 2 ml เพื่อละลายตะกอนนะครับละลายตะกอนนะครับน้ำตัวอย่างก็จะเป็นสีเหลืองนะครับสีเหลืองเข้ม เราก็จะตั้งทิ้งไว้ประมาณเท่าไหร่ครับ 5 นาที หลังจากตั้งครบ 5 นาทีเราก็มาตวงน้ำใส่กระบอกตวงปริมาณเท่าไหร่ตวงเท่าไหร่ครับ 200 ml นะเราก็เทใส่ใน flask นะขวดรูปชมพู่ หลังจากนั้นเราก็จะดูดตัวของน้ำขึ้นมาอีก 1 ml นะครับแล้วก็ใส่ลงไปใน flask หลังจากนั้นเราก็จะมา flask ด้วยสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตนะครับ ให้เป็นสี
ฟางข้าว
ฟางข้าวพอเป็นสีฟางข้าวเสร็จปุ๊บเราก็เอามาเติมอะไรครับ
น้ำแป้ง
ซึ่งเป็น indicator ใช่ไหมครับ น้ำก็จะเปลี่ยนจากสีฟางข้าวเป็นสีน้ำเงินนะครับ เราน้ำเงินหรือสีม่วงนะครับ ก็แล้วแต่ใน <coughs> แล้วแต่คุณภาพน้ำนะครับ ว่ามีปริมาณ DO มากน้อย เสร็จแล้วก็เอามาทำอะไรครับ มาไตเตรตอีกทีหนึ่งจนเป็นสี สีใส นะครับ เราก็จะเทียบกับกระดาษ A4 นะครับว่าใสหรือไม่ใส นะครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการวิเคราะห์น้ำเราก็จะมาดูปริมาณโซเดียมไทโอซัลเฟตที่เราใช้ทั้งหมดว่าเราใช้เท่าไหร่แล้วก็มาหาร2ใช่ไหมครับเราจะทำ2ขวดนะครับเพื่อหาค่าเฉลี่ย แล้วก็เข้าสูตรการวิเคราะห์ N คูณ B คูณ8คูณ100 หารด้วย 201 ใช่ไหมครับ N คืออะไร
N คือปริมาณเอ้ย
N คือ
ความเข้มข้น
ความเข้มข้นของ
โซเดียม
สารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟต B คือปริมาตรโซเดียมไทโอซัลเฟตที่เราใช้ 8 เป็นค่าตายตัว 1,000 เป็นค่าตายตัว 201 ก็เป็นปริมาณของน้ำตัวอย่างที่เราใช้ทั้งหมด ก็เอามาคำนวณก็จะได้ปริมาณออกซิเจนที่ละลายในน้ำปริมาณออกซิเจนที่ละลายในน้ำที่เหมาะสมกับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเท่าไหร่ครับ
5
3 ถึง 5 ppm หรือ 3 ถึง 5 มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับอ่ะเดี๋ยวครูลองปฏิบัติให้พวกเราดูนะ เราก็ดูจำแล้วก็นำไปใช้นะครับ แล้วก็ต้องคำนึงถึงอะไรครับ ความปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยเป็นระดับแรก เดี๋ยวครูทำให้ดูตัวอย่างหนึ่งขวดนะครับ เดี๋ยวพวกเราก็จะได้ปฏิบัติได้นะ เติมแมงกานีสซัลเฟตที่
ใต้น้ำ
ใต้น้ำ1 ml ต่อมาเติมอะไรครับ
AIA
AAA เท่าไหร่ครับ
1 ml
เติมใต้น้ำหรือเหนือน้ำ
ใต้น้ำครับ
เติมใต้น้ำตอนที่เราดูสารเนี่ยต้องระวังว่าในปิเปตต้องไม่มีอะไรครับ ต้องไม่มีฟองอากาศนะครับ แล้วก็ดูปริมาตรให้ถูกต้อง หลังจากนั้นให้เราทำอะไรครับ เช็ค 15 ถึง 20 ครั้ง ตั้งไว้ให้ ตกตะกอน ในระหว่างนี้นะครับในระหว่างที่รอเนี่ยถ้าตัวอย่างน้ำขวดที่2เนี่ยเราก็เริ่ม เติมสารเคมีได้เลย นะครับทีนี้ระหว่างเราตกตะกอนเนี่ยนอกจากเราเติมสารเคมีในขวดที่2แล้วเนี่ยก็ให้ทำอะไรครับ ทำความสะอาดโต๊ะบริเวณที่มีน้ำหยดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาผ้าเก็บไว้นะครับจะเหน็บไว้ตรงไหนเก็บไว้ตรงไหนก็แล้วแต่เรา นะครับ หยุดก่อน โอเคหลังจากที่เราใส่สารแมงกานีสซัลเฟตแล้วก็โซเดียมไทโอซัลเฟตขออภัยครับแมงกานีสซัลเฟตและ AA แล้วเนี่ยสารก็ น้ำก็จะตกตะกอนแบบนี้เป็นสีน้ำตาลใช่ไหมครับเราก็จะมาเติมอะไรครับ
กรดซัล
กรดซัลฟูริกเข้มข้นปริมาณเท่าไหร่
2 ml
2 ml เพื่อ ละลายตะกอนนะครับ เติมเหนือน้ำหรือใต้น้ำครับ
เหนือน้ำ
ทีนี้เราก็รอ จับเวลา5นาทีนะครับ พร้อมยัง เราก็มาตวงนะครับตวงนำตัวอย่าง200 ml แล้วก็ใส่ฟลาสนะครับ ลงอีก101 ml หลังจากนั้นเราก็เอามา ฟาดนะครับด้วยโซเดียมไทโอซัลเฟต ให้เป็นสีอะไรครับ
ฟางข้าว
ระวังมัน เปิดแล้วมันจอกเลยนะครับนักศึกษาต้องค่อยๆเนาะ ก็สามารถใช้น้ำกลั่นนะครับ มากลั้วบริเวณปากขวดนะครับให้ตัวโซเดียมไทโอซัลเฟตเนี่ยลงไป ที่นำตัวอย่างทั้งหมดนะครับ แล้วหลังจากนั้นเติมอะไรครับ
น้ำแป้ง
เท่าไหร่
1 ml
ml น้ำตัวอย่างก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ เราก็จะไตเตจนเป็นสีอะไรครับ
สีใส
เทียบกับกระดาษนะครับ ว่าเป็นสีขาวใสหรือยัง แบบนี้ ใสแล้วนะครับ เราก็ มาดูปริมาณโซเดียมไทโอซัลเฟตที่เราใช้นะครับ ให้ดูบริเวณที่เป็น ท้องช้างนะครับ อันนี้ก็ใช้ไปทั้งหมด 4 ml นะครับ 4 ml ก็ไปเข้าสู่ N คูณ B คูณ 8 แล้วก็คูณ 1,000 หารด้วย 200 นะครับ ก็จะได้เป็นปริมาณออกซิเจนที่ละลายในน้ำโอเคเนาะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาไป วิเคราะห์นะครับ ว่าคุณภาพน้ำในบ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของเราเนี่ยเหมาะสมต่อการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไหมร่วมกับ พารามิเตอร์อื่นๆ อย่างเช่น อุณหภูมินะอุณหภูมิน้ำอุณหภูมิอากาศ ความเค็มแอมโมเนียนะครับไนไตรท์ไนเตรตพวกนี้นะสำหรับวันนี้เดี๋ยวครูก็จะให้พวกเธอเนี่ยได้ฝึกปฏิบัติจริงกัน นะครับเพื่อจะได้ให้เกิดความคุ้นเคยนะครับ แต่ข้อควรระวังข้อที่หนึ่งก็คือให้คำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งเลยเป็นอันดับแรกนะครับโอเคสำหรับครูก็เดี๋ยวให้พวกเราได้ปฏิบัติครับ